เสียมใช้งานสวนดูสิครับหักขนาดนี้แสดงว่าไปงัดอะไรมาหรือขี้สนิมกินตรงบริเวณนี้นะครับและ ด้านหลังนี้นะครับปอกแตกและหลุดเลยนะครับเพราะว่าเก่ามากในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการซ่อมแซมเสียมให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งโดยใช้ขวดตัวนี้เลยครับโดยการใช้ฝาขวดทำอย่างไรตามมาดูกันเลยครับ เสียมเมื่อเราใช้และหักแบบนี้แล้วนะครับ หักงอแบบนี้เราจะต้องมาทำการทุบให้คืนรูปเดิมกันก่อนนะครับ เห็นแผลตรงรอยหักของเสียมนี่ครับเราจะต้องทำการต่อกันก่อนนะครับโดยใช้การเชื่อมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการซ่อมเสียมตรงที่เป็นรอยหักตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาทำการซ่อมสีกันหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะได้ป้องกันสนิมตรงรอยเชื่อมครับ เห็นไหมครับ รอยเชื่อมเรียบร้อยดีและสนิทมากแบบนี้เสียมของเราจะใช้งานได้อีกยาวนานดูนี่ครับ ตรงด้านท้ายยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าลูกยางตรงด้ามเสียมแตกเสียหายแบบนี้เวลาเราใช้ไปแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าตรงนี้จะมีความคมมากเลยเห็นไหมครับเราจะมาใช้ตัวนี้แทนลูกยางเลยครับตัวนี้มีประโยชน์มากเลยครับแล้วก็มีประโยชน์แล้วครับสำหรับฝาของขวดพลาสติกแบบนี้ครับ เป็นฝาของขวดน้ำยาซักผ้าขาวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับจะสวมเข้าไปพอดีเพราะว่าผมลองไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับจะสวมเข้าไปพอดีแต่เราจะให้แน่นมากขึ้นโดยเราจะมาใช้ตัวนี้เลยครับเราจะมาใส่กาวทาท่อ PVC ทาเข้าไปที่ฝาของขวดพลาสติกเลยครับ เพราะว่าจะได้ยึดแน่นกับด้ามของเสียมนั่นเองครับ ใส่เข้าไปเยอะๆเลยครับ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขามาใหม่นะครับและเราจะได้ซ่อมเสียมแบบง่ายๆทำแบบนี้เลยครับ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับหรือว่าด้ามเสียมก็จะติดกันต่อไปและใช้งานได้อีกยาวนานเลยครับเห็นไหมครับ เวลาเราจับ เสียมก็จะไม่บาดมือเราตรงด้านนี้แล้วนะครับและคลิปนี้ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการซ่อมแซมเสียมตรงที่เป็นลูกยางแตกเสียหายนะครับเราใช้เพียงฝาของขวดพลาสติกเป็นฝาของขวดน้ำยาซักผ้าขาวแบบนี้ใช้ได้ดีเลยครับแทนได้เลยแล้วก็วิธีการซ่อมแซมเสียมที่หักเสียหายแบบนี้นะครับเราทำได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเราจะได้ไม่ต้องไปทิ้งเสียมอันนี้นะครับเราทำแบบนี้ใช้ได้ต่อไปยาวนานเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิชัย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิชัย p.channel ครับผมทำแบบนี้เลยครับโดยการใช้ขวดพลาสติกใช้แทนลูกยางได้เลยครับ